เวลาจิตที่มันมีความสุขเนี่ยมันจะเป็นจิตที่อธิษฐานอะไรก็ตามเป็นไปตามนั้นโยมจำไว้เลยนะเขาบอกว่าอะไรเวลาตัดสินใจใช่ไหม เราจะตัดสินใจอะไรก็ตามในชีวิตนี้หนึ่ง ตอนที่รีบร้อน ตอนที่โกรธอยู่ตอนที่จิตไม่เป็นกลางเนี่ยอันนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจเป็นเรื่องถูกต้องการจะอธิษฐานก็เหมือนกัน แม้จิตนั้นจะเป็นจิตที่ดีแล้วแต่ถ้าจิตยังไม่นิ่งอย่าเพิ่งอธิษฐาน จิตยังไม่เข้าใจว่าตัวเองจะไปทางไหนอย่าเพิ่งอธิษฐาน และประการสุดท้ายเลยคือถ้าไม่นิ่งไม่เข้าใจและประการที่สามก็คือว่าไม่ละเอียดอย่าเพิ่งไปอธิษฐาน อะไรก็ตามที่ขึ้นต้นคำว่าขอนะโยมนะลูกขอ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 ถ้าอธิษฐานขอโยมจำไว้เลยว่าเราต้องเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นแลกสิ่งนั้นให้มันเกิด แต่ถ้าโยมขึ้นต้นด้วยคำว่าอธิษฐานอธิษฐานสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นตามบุญและบารมีของโยม ฐานจิตของโยมเป็นตัวนำแต่ถ้าขอเมื่อไหร่ สิ่งนั้นต้องแลกมาทันทีไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าบุญใหม่หรือการทำอะไรสักอย่างเพื่อขอ ทุกวันนี้โยมใช้คำว่าอธิษฐานหรือขอทุกวันนี้ก็ลองตอบในจิตโยม ขอ ขอหรืออธิษฐาน